สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับใน พระสมเด็จนะครับ ซึ่งองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะฮะฐานคู่ นะครับ ฐานคู่ก็จะมีลักษณะฐานข้างล่างนี่ฮะจะเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ ฐานข้างบนนะจะเป็นคู่นะฮะหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่เนี่ยนะครับผม พิมพ์ฐานคู่นะครับซึ่งองค์นี้นะครับ ใจลึกๆเนี่ยคิดว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับแต่ใน ในที่เขาพูดกันมาคือวัดระฆังไม่มีพิมพ์ฐานคู่นะครับจะมีแค่บางขุนพรหมนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยคิดไปอีกว่าเอ๊ะทำไมถ้าเป็นวัดบางขุนพรหม มวลสารเยอะจังนะครับมวลสารเยอะจังแล้วตังอิ๋วเยอะจัง ก็มาถึงบางอ้อว่าอ๋อ มันเป็นพระที่ เป็นพระที่เขาเริ่มทำ องค์แรกๆชุดแรกๆครับนะฮะก็เลยมีมีการทำให้ใกล้เคียงวัดระฆังมากที่สุดก็คือ มีส่วนผสมของมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงกรวดหินเทาอะไรต่างๆนะฮะและมีการ ผสม น้ำมันตังอิ้วเข้าไปตามสูตรของวัดระฆังนะครับซึ่ง การแกะแม่พิมพ์ต่างๆเนี่ยบางทีนะครับบางทีก็มีของวัดระฆังมาเสริมด้วยนะครับซึ่งบางอาจารย์เขาก็บอกว่าการแกะแม่พิมพ์ของวัดบางขุนพรหมเนี่ยบางทีก็ได้ช่างนะช่างชุดเดียวกัน กับที่เคยทำให้วัดระฆังนะครับนี่คือข้อมูลนะจะจริงเท็จประการใดเราก็มาเล่าสู่การฟังนะครับแต่แต่ที่ผม ชอบในองค์นี้ก็คือหนึ่งมีส่วนผสมของ มวลสารวัดระฆังแล้วก็เป็นพิมพ์ ที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นของบางขุนพรหมนะครับทีนี้ สองอย่างนี้มาผสมกลมกลืนกันนะครับผสมกลมกลืนกันก็ตีเข้าไปเป็นสมเด็จวัดบางขุนพรหมที่ ยุค ยุคต้นนะยุคต้นหรือว่ายังไงอะทำช่วงแรกๆนะฮะพอทำ นานเข้านานเข้าเยอะเข้าจน แปดหมื่นสี่พัน องค์เนาะบางทีก็มากกว่านั้นอีกนะครับที่เล่ากันมานะครับช่วงหลังๆผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก สองสามพัน องค์ สี่พัน องค์ไปให้ ให้หลังนี้ก็คงเริ่มจะมวลสารเริ่มจะหมด แล้วก็ น้ำมันตังอิ้วหรือส่วนผสมอะไรมันก็คงจะเริ่มหมดนะฮะเพราะฉะนั้นบางขุนพรหมบางชุดจะไม่มีไม่มีตังอิ้วเลยแล้วก็จะไม่มีมวลสารเลยจะเป็นเนื้อแห้งๆแต่ว่า จะมีความยังไงอะความสวยงามคือเป็นเอกลักษณ์ของบางขุนพรหมที่เรารู้เลยนะฮะแต่แต่บางขุนพรหมองค์นี้นะครับจะมีความ ใกล้เคียงไปทางของวัดระฆังนะฮะก็คือ ส่วนผสม มีอะไร เยอะนะครับเดี๋ยวทีนี้มาให้ดูกันนะครับ ว่ามีความสวยงามความคมขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับดู มีความคมชัดตั้งแต่ฐานเลยนะครับดูฮะ ฐานเนี่ย จะลาดเอียงลงมาด้านซ้ายมือเรานะครับ นะครับแล้วก็จะมีความคมนะครับความคมแหลมเลยนะเป็นติ่งแหลมเลยเราเอียงเอียงเนี่ยจะเห็นแหลมนะลาดเอียงลงมาจะเป็นติ่งแหลมนะฮะลาดเอียงมาติ่งแหลมความจริงบางองค์ที่มันชัดๆนะ มันจะมันจะพ่วงกันนะฮะมันจะพ่วงกันมาหากันตรงเนี้ยมันจะพ่วงเป็นเส้นบางๆนะครับ แต่ ผมเห็น พิมพ์ฐานคู่มาหลายองค์หลายมันก็มีความต่างกันอยู่นะมันไม่ได้ว่าเหมือนกันเป๊ะๆทุกองค์เลยมันจะมีความต่างนะครับ และทั้งเนื้อหาแล้วก็ทั้ง ทั้งพิมพ์ทรงนะฮะจะมีความต่างนะครับแล้วก็จะมีอกล่องเนี่ยอกล่องตรงนี้เลยนะครับซึ่งบางองค์เนี่ยแขนแขนนี่จะวิ่ง วิ่งกันมาตรงลงมาแล้วก็จะมีมีเส้นข้างล่างเนี่ยจะมาสอดสอดเข้าใต้แขนนี่จะไม่เชื่อมข้างบนนะสังเกตดูจะไม่เชื่อมข้างบนนะครับ จะมายัดอยู่ใต้แขนนะครับทีนี้ธรรมชาติดูนะครับมี การหดม้วนตัวนะครับหดม้วนตัวเป็นเส้นขนมจีนเลยนะ แล้วก็มีคราบกุ นะครับคราบกุ บางๆนะครับคราบกุบางๆแล้วก็พื้นมันก็มียังมีคราบแป้งต่างๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะส่วนด้านหลังนะฮะองค์นี้จะมี มวลสารนะครับมวลสารเม็ดดำเม็ดแดง ให้เห็นปะปลายนะครับเดี๋ยวผมจะขยายเนื้อให้ดูนะครับ การหดตัวแยกชั้นของเนื้อนะครับก็ยังมีให้เห็นนะครับ มีขอบปิ้นองค์นี้ถ้าไม่บิ่นตรงนี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะพอดี ตรงเนี้ยบิ่นนะครับแต่ว่าการบิ่นเนี่ยน่าจะบิ่นมาตั้งแต่อยู่ในกุแล้วเพราะว่าสภาพเนื้อก็กลมกลืนไป กับเนื้อทั้งข้างนอกข้างในนะฮะจะเป็นเนื้อลักษณะเดียวกันไปเลยนะครับ ดูตรงนี้เหมือนจะเป็นขาวๆนะแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อจริงๆที่ ถ้าส่องด้วยตาจริงๆนะมันมันจะเป็นเนื้อเดียวกันแต่ตรงนี้มันเป็นไฟส่องนะฮะก็อะไรอะไรมันก็อาจจะเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับเราก็มานำเสนอกันประมาณนี้นะครับดูการกดพิมพ์นะฮะกดพิมพ์แล้วก็การตัดมันก็มีการปลิ้นนะฮะปลิ้นปลิ้นขอบนะครับ เนี่ยคือเข้าตำราบางขุนพรหมนะฮะทีนี้เราลองมาดูเนื้อกันนะครับว่า ยุคแรกๆของบางขุนพรหมเป็นยังไงนะครับนี่ หูนะครับดูฮะความคม หูด้านซ้ายมือเราเนี่ยเป็นเส้นเป็นแท่งคมกริบเลยนะเป็นสันขึ้นมาเลยนะครับหน้าก็จะสันเป็นสันนูนขึ้นมา เป็นสันนูนขึ้นมานะครับเกศก็จะเป็นแหลมคมนะครับไปชน ไปชนใต้ซุ้มนะครับเนี่ยชนใต้ซุ้มไม่ทะลุนะ หูด้านนี้ก็เนี่ยฮะ ดูแขนนะครับ ดูแขนหดม้วนตัวนะครับ ตามซอกยังมีคราบกุคราบน้ำปูนนะครับ ที่มันถูกดันขึ้นมานะครับ ผสมกันไปนะฮะ มีมวลสารดูตรงข้อศอกนะ จะมีมวลสารการหดตัวของมวลสารจะแยกชั้นกับเนื้อไปเลยนะครับ ตรงข้อศอกนะผมไม่สามารถจะชี้ให้ได้เนื่องเนื่องจากมือหนึ่งจับกล้องขยายอีกมือหนึ่งจับ จับไอ้ พระอยู่นะดูนะฮะ <laughs> เนี่ยเนี่ยขยายให้ท่านดูจริงเหมือนท่านได้ส่องเองนะครับในเนื้อเนี่ยจะมีความนุ่มนุ่มนุ่มตามากนะครับ มีความแห้งแต่ดูแล้วนุ่มตานะครับ ดูตามซอกนะครับ ระหว่าง ระหว่างฐานนะครับ จะมีน้ำปูนคราบ คราบปูนคราบกุนะครับ ที่ขึ้นมาจับกันนะฮะทำให้เราเห็นลางๆสีขาวๆฝ้าขาวๆนั่นแหละครับ นะฮะดูปลายฐานก็จะเป็นแหลมเป็นติ่งแหลมลงมานะ จะจะสัน จะ slope มาทางซ้ายมือเรานะฮะเห็นไหมฮะจะ slope มาทางซ้ายมือเรานะครับ นี่นะครับดูเส้นซุ้มนะครับเห็นไหมหดม้วนตัวเข้าไป ซึ่งของเก๊น่ะเวลาเขาถอดพิมพ์นะเขาถอดมาพวกเส้นพวกนี้มันจะแข็งแข็งทื่อๆนะมันจะไม่มี การหดบิดตัวอ่อนช้อยไปตามธรรมชาตินะครับ เนี่ย ซึ่งยิ่งของวัดระฆังนะพวกที่จะทำเลียนแบบเขาจะเซาะเซาะให้มันเป็นร่องลึกเข้าไปเราดูยังไงมันขัดหูขัดตานะครับมันไม่ใช่นะฮะแต่ถ้าแบบนี้คือมันมันสร้างสรรค์ด้วยธรรมชาติพระอายุร้อยกว่าปีแล้วนะครับ การเหี่ยวการย่นการพื้นผิวข้างล่างก็มีความเหนอะนะ คุยกับพี่ชายด้านหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเมือกนะฮะเป็นเมือกเออมันก็ใช้ภาษาบ้านเราเนี่ยมันก็พูดถูกอะนะมันก็เป็นเมือกเป็นยางของ น้ำปูนน้ำ ส่วนผสมนะฮะมันก็เป็นเมือกเป็นยางพอนี้มันแห้งมันก็ทิ้งคราบร่องรอยของการมันก็เลยเป็นเหมือนหดตัวนะฮะหดตัวยุบตัว นี่นะครับผมขยายให้ท่านดูเหมือนท่านได้ส่องเองเลยเนี่ยนะครับนะฮะ นะครับส่วนใครจะดูเก๊อยู่แท้อะไรก็ไม่ได้ว่ากันนะฮะเล่นพระสมเด็จมัน มันไม่มีใคร มาการันตีให้เราเลยนะขนาดเซียนใหญ่ๆยังตีหัวกันเอง <laughs> เนาะนะเล่นแท้ชอบนะผมชอบแบบนี้ก็เล่นแบบนี้ใครชอบก็ก็ดูไปนะครับเพราะแต่ละคนคิดว่าต่างคนต่างมีความรู้กันหมดเลยนะครับซึ่งแต่ละคนก็รู้ไปแต่ละอย่างนะครับตรงนี้เห็นไหมมีเม็ดแดง เม็ดแดง ซึ่งเป็นเม็ด เม็ดพระกำแพงนะครับบางคนก็บอกพระซุ้มกอบ้างพระลีลา พระอะไรต่างๆนะฮะดู ผมพยายาม นิ่งนิ่งช้าๆนะครับนิ่งๆช้าๆเดี๋ยวจะได้ดูกันชัดๆนะครับ ดูด้านนี้บ้างนะครับขอบ นี่มีเม็ดดำอยู่นี่เม็ดหนึ่งนะฮะเห็นไหม เม็ดดำพยายามสังเกตดูเม็ดดำมีมวลสารเยอะเลยนะครับเป็นบางขุนพรหมที่มีมวลสารของวัดระฆังนะครับผมจึงกล้าพูดได้ว่าน่าจะทำทำองค์ แรกๆเลยน่าจะเริ่มทำแรกๆเลยเพราะมันมีมวลสารแล้วก็มีตังอิ้วอะไรผุดขึ้นมานะฮะผุดขึ้นมานะครับดูเนี่ยมวลสารเห็นไหมเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ กากดำต่างๆเนี่ย นะฮะ เนี่ยมีให้เห็นนะครับมีให้เห็น มีให้เห็นนะครับมีการหดตัวยุบตัวยิ่งตรงฐานตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนมีมีเป็นพวกว่านอะไรนะก้านว่านแห้งๆเลยนะฮะตรงตรงกลางๆเลยนะ มันจะเป็นเหี่ยวตรงนี้เลยตรงนี้ก็มีพวกมวลสารหดตัวเป็นก้อนบุ๋มลงไปเหมือนเราเอาหินโยนลงไปในโคลนอ่ะมันจะ รอบๆรอบๆหินมันจะไม่กลมนะมันจะไม่มีความคมนะฮะทุกอย่างถูกลบคมไปด้วยกาลเวลานะครับ นี่มีการปีข้างนะฮะ จากการแตกนะครับเห็นไหม ปีข้างจากการตัดนะครับ ตัดถูกขูดถูกข่วนออกมานะครับ ซึ่ง มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาบอกว่าความจริงอ่ะวัดระฆังมีเหมือนกันนะมีพิมพ์ฐานคู่เหมือนกันนะฮะแต่พวกเซียนเขามาจำแนกแจกพิมพ์ออกไป อะไรอ่ะวัดระฆังมีห้าไม่พิมพ์พิมพ์ใหญ่พระประธานพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพิมพ์เจดีย์ อะไรพิมพ์ฐานแซมนะพิมพ์ปกโพอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาวัดระฆังก็จะมาเพิ่ม เป็นบางขุนพรหมอีกสี่พิมพ์ก็มีพวก อกล่องนะฮะมีอกคุดเสียนบาทนะแล้วก็พิมพ์อะไรอีกอ่ะ พิมพ์เส้นได้อ่านะ นี่แหละมันเพิ่มมากันคือเซียนเขาจำแนกไงอย่างนั้นเราก็ไม่รู้จะเอาข้อมูลอะไรไปขัดแย้งเขาอ่ะเนาะเราก็ได้แต่ว่าตามเขานะครับ ตามเขาแต่ ทีนี้เราก็อาศัยความเก่าของเนื้อหาแล้วก็มาบวกกับ การคิดวิเคราะห์แยกแยะดูนะครับอย่างที่ผมคิดวิเคราะห์แยกแยะตรงนี้คือนะครับผมคิดว่าเป็นบางขุนพรหมนั่นแหละแต่ว่าน่าจะทำครั้งแรกๆนะครับที่ครั้งแรกๆเริ่มทำกันมันจึงมีส่วนผสมของมวลสารและมีการ ผสมมวลสารอะไรต่างๆเหมือนวัดระฆังนะฮะเนื้อหามันจึงออกไปทางวัดระฆังนะฮะแต่พิมพ์มันเป็นของบางขุนพรหมนะฮะ นะฮะ นี่ คืนคอไม่อายใครนะครับ เอาไปขี้โม้ กับเพื่อนฝูงได้นะครับ พระแบบนี้นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ก็ดีใจนะครับ ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งก็ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ามันก็มีแหละครับ ทั้งคนรักคนชังนะ คนรักก็ดีใจนะครับ คนชังก็ไม่เป็นไรนะครับ ชังกันไป ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ บางที อัพโหลดลงไปยังไม่ทันถึงหนึ่งนาทีจะมีคนมาละหนึ่งคนกด dislike นะฮะ กดไม่ชอบนะ ก็คือดูคลิปยังไม่จบอะ คิดว่านะฮะ คิดว่าดูผมอัพโหลดไม่ถึงหนึ่งนาที แล้วก็มันจะมี กดไม่ชอบมาเลยหนึ่ง หนึ่งคนเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งเลย ก็ ก็ดูคลิปยังไม่จบอะ แต่อาศัยกด discredit กันไปก่อน <laughs> นั้นก็ อภัยทานซึ่งกันและกันนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไร แต่พูดให้ฟังว่าคนเรามีทั้ง ทั้งรักทั้งชอบและ นะครับ ชอบก็ดี ไม่ชอบก็ดีนะครับ อุเบกขาเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกันนะครับ นะครับ ตราบใดเราก็ยัง หายใจร่วมโลกกันอยู่ก็รักกันไว้ดีกว่านะครับผม ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านนะครับ มีความสุขนะครับ ความสุขความเจริญนะครับ ปลอดภัยจาก โรคร้ายโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ ไม่มีอะไร จะอวยพรให้ดีไปกว่า ขอให้ท่านปลอดภัย ในทุกทุกโรคนะครับผม ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ